ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้มาทำคิวดินให้ เฮียใหญ่นะครับ ว่าจะถมที่ตรงนี้ ได้หนุ่มหล่อมาเซเวให้วันนี้ เอากับท่านสอทออยู่ข้างล่างนะครับสอทอ ทางสำราญเราเนาะ ลูกพี่ใหญ่เคยอยู่น้ำกัน ตอนนี้มาเซเวอยู่ครับ หาระดับคิวดินนะครับ เพื่อจะไปบอก เฮียนะครับว่ามันจะประมาณเท่าไหร่ ที่ประมาณ ห่วย หกไร่กลัววางสันเนาะหกไร่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับหจกนามศรีรุ่งเรืองครับ บริเวณนี้ครับถมหมดครับ ผมบริเวณนี้ เพราะว่า เฮียมอบความไว้วางใจให้นะครับโซนนี้ หาชิวดินก่อน เอาท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ บริเวณนี้ครับถมหมดครับ ติดถนนมิตรภาพนะครับ โซนนี้ ติดถนนมิตรภาพเอา ท่านผู้ชมเอ้ย ติดถนนมิตรภาพครับ ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทเอา ว่า ถนนมิตรภาพ ไทยพัสดุมาแล้วว่าเอาบริเวณนี้ครับ ครับตอนนี้กำลังสร้างระดับ อยู่นะครับเอาสอท่อ คุ้มเองเลยก่อนนะเอา ท่านสอท่อคุ้มเองเลย ครับตอนนี้กำลังหาค่าระดับนะครับนี่หาค่าระดับอ๋อเมื่ออาชีพเรียนนุ่มวิศวะเฮา ท่านผู้ชมเลยข้างล่างท่านสอท่อเดี๋ยวนี้อ๋อ ครับเอาเมื่ออาชีพต้องนักเซเว่เนาะครับ นักเซเว่แล้วก็ส่องกล้อง เก็บความเป็นจริง เพื่อจะได้ตอบลูกค้าถูกนะครับว่าประมาณเท่าไหร่ ที่สูงประมาณเท่าไหร่กี่เมตร ถ้าจ้างเราไม่ต้องจ้างเซเวกลางนะครับก็ ทำระดับเอง จบ จ้างคนเดียวจบหมดครับ